สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับผม แนวทางฮานอยนะครับสำหรับวันที่ 30 สิงหาคมนะครับ 2565 นะครับ กลับมานำเสนอให้เป็นแนวทางกันเหมือนเดิมนะครับผม3ชุดครับ ในช่วงเดียวนะมาดูเริ่มต้นที่ชุดจับ2ตัวนะครับผม ฝั่งซ้ายมือด้านบนนะครับ5804379นะครับชุดจับ2ตัวนะครับผมหรือว่าชุดวินนั่นเอง2ตัวครับ ตัวเด่นนะครับ916นะครับผม และนี่คือแนวทางนะในส่วนของที่30นะครับสิงหาคม 2565นะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูก็แล้วกันนะครับผม ฝากไว้เป็นแนวทางกันประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะ โอกาสต่อๆไปนะครับผมขอบคุณทุกๆการติดตามทุกการกดไลค์ด้วยก็แล้วกัน นะครับสำหรับช่วงนี้ฝากไว้ประมาณนี้สวัสดีครับ